ถ้าใครคิดว่า Apple Magic Keyboard สำหรับ iPad แพงไป นี่คือออปชันที่ถูกกว่าครึ่งหนึ่งและบางอย่างทำได้ดีกว่าครับ นี่คือ Logitech Flip Folio เป็นเคส iPad แบบ Folio ที่มีคีย์บอร์ดติดมาด้วยครับ เวลาใช้ก็ดึงออกมากาง iPad ตั้งแล้วเริ่มใช้ได้เลย มันเป็นเหมือนคีย์บอร์ดบลูทูธอันนึงเลย แต่ว่าด้วยไซส์แล้วก็ดีไซน์ทำให้มันถอดแล้วก็เก็บได้พกติดกับ iPad ไปได้เลย พอพับเป็นเคสก็ป้องกัน iPad ทั้งหน้าทั้งหลังด้วย ตัวเคสสามารถปรับระดับตามที่เรากางได้เลย แล้วที่ Magic Keyboard ทำไม่ได้เนี่ยคือการหมุน iPad มาพิมพ์เป็นแนวตั้งได้ครับ นอกจากจะเห็นหน้ากระดาษยาวขึ้นแล้วยังได้พื้นที่บนขาตั้งเหลือเพิ่มไว้สำหรับวางโทรศัพท์ได้ด้วย และด้วยความที่ตัวคีย์บอร์ด Connect Bluetooth ไว้ได้ สาม เครื่อง เรามากด Easy Switch ไปมาระหว่าง iPad กับโทรศัพท์ได้เลย ที่ผมชอบอีกอย่างคือพอตัวคีย์บอร์ดมันถอดออกมาได้เลย มันทำให้ท่าทำงานสบายขึ้นนะ ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองต้องติดกับหน้าจอ แต่แน่นอนว่า Flip Folio มันไม่ได้แทน Magic Keyboard แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะมันไม่ได้มี trackpad มาให้ด้วย แต่มันก็เปิดโอกาสให้เราได้ใช้เมาส์ที่เราชอบหรือว่าอาจจะมีอยู่แล้วก็ประหยัดงบตรงนี้ไปได้อีก ตัวคีย์บอร์ดใช้แบตเตอรี่เหรียญสี่ก้อน เปลี่ยนครั้งหนึ่งก็ใช้ได้ประมาณ สอง ปีเลย แล้วเวลาจะใช้ก็อาจจะต้องคอยมาเปิดก่อนหน่อย แต่ราคาที่ถูกกว่าครึ่งหนึ่งเลยสำหรับใครหลายๆคน Flip Folio ก็คุ้มกว่าครับ